แกงส้มชะอม กุ้งผัดกะปิ แล้วก็ยำถั่วพลูนะ
ขอบคุณยิ่งมากนะที่ยังอุตส่าห์จำได้ว่าจันชอบกินอะไร
ยิ่งก็ต้องขอบคุณจันเหมือนกันนะ ที่ยอมมากินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินข้าวเสร็จแล้ว จันขอตัวไปทำงานต่อ ช่วงนี้งานเยอะมากเลย กว่าจะได้กลับบ้านดึกทุกวัน
ยิ่งดีใจกับจันด้วยนะ ที่ประสบความสำเร็จเรื่องงานนะ จันเก่งมากจริงๆอะ
เดี๋ยวฉันว่าจะซื้อเครื่องเขียนเพิ่มด้วย
อืมก็ดีเหมือนกันเนาะหนิงเธอหิวเหรอ
เปล่าหรอก
เอองั้นก็รีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวเธอรอฉันแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันมา
เออ โอเคโอเค
คุณพ่อคะ
หนิง หนิงมาแถวนี้ได้ยังไงลูก
พอดีหนิงแวะมาซื้อของที่ศึกษาพันธ์กับเพื่อน เลยเห็นคุณพ่อกับ
อ๋อ นี่นะจันน่ะ เป็นเพื่อนกับพ่อมานานมากแล้ว
สวัสดีจ้ะ นี่ ลูกสาวยิ่งโตขนาดนี้แล้วนะ
ก็ผ่านมาตั้ง10 กว่าปีแล้วนี่ ลูกของจันน่ะก็โตกันหมดแล้วเหมือนกันนี่
ก็จริงของยิ่งนะ <laughs> แล้ว กินอะไรมาหรือยังจ๊ะกินข้าวด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีหนิงแค่จะแวะมาสวัสดีคุณพ่อก็เท่านั้น งั้นหนิงขอตัวก่อนนะคะ
หนิง เป็นอะไรหรือเปล่าลูก นี่เมื่อเย็นก็กินข้าวไปนิดเดียวเอง
แม่คะ คือ วันนี้หนิงไปเจอพ่อ
ทำไมลูก พ่อเขาทำไม ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
หนิงเห็นพ่อกำลังกินข้าวกับผู้หญิงคนนึง
ใครอ่ะ หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาสวยจ้ะแม่ แต่ว่าหนิงคุ้นหน้าเขามาก เห็นพ่อบอกว่า เขาชื่อจัน
นางนี่แหละลูก ที่เป็นชู้กับพ่อหนิง
จริงเหรอคะแม่
จริงสิลูก ทำไมแม่จะไม่รู้จักมันดี ในเมื่อมันเป็นเพื่อนเก่าแม่เองอะ นอกจากมันจะแย่งพ่อไปจากหนิงแล้ว แล้วแม่ก็เพิ่งรู้ว่า นางเนี่ย มันยังมีตั้งไม่รู้กี่ผัว แถมมันยังทิ้งลูกตัวเองอย่างไม่แยแส จนผัวเก่าอ่ะมันตรอมใจตาย
หนิงไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าคุณพ่อทิ้งพวกเราไปหาผู้หญิงแบบนี้ หนิงเกลียดมัน
มันทำให้เราเจ็บปวดขนาดนี้ มันต้องไม่ตายดีแน่
วันนี้กลับดึกเลยนะครับ
ช่วงนี้ฉันมีงานเยอะจ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ เหมือนกับมีคนเดิน
ไม่น่าจะมีอะไรนะนี่มันก็ดึกแล้วแล้วคนงานก็กลับหมดแล้ว
ครับผม เฮ้ย
น้าชู นี่แกจะทำอะไรฮะ
เฮ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
เฮ้ยตาม คิดจะหนีเหรอหนีไม่พ้นหรอก
ปล่อยฉันนะ ปล่อย อยากได้อะไรถ้าฉันมีฉันให้หมดเลย
อยากได้ตัวมึงยังไงล่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย ยอมพวกกูซะดีๆ แล้วหน้าสวยๆของมึง ก็ยังจะสวยอยู่
แต่ฉันมีเงินนะฉันมีเงิน ฉันให้หมดเลย แล้วฉันจะไม่แจ้งความด้วย
ไม่ต้องห่วง ทั้งเงินทั้งตัวมึงอ่ะ เป็นของพวกกูแน่ๆถอดเสื้อมัน เฮ้ย จะอยู่หรือมึง เฮ้ย มึงแทงกูทำไมวะ ไปไอ้นี่
จัน เป็นไรไหม
ยังไม่เป็นไรนะ น้าชู น้าชู
แล้วยิ่งมาช่วยจันได้ยังไงอะ
ยิ่งผ่านไปแถวนั้นพอดีอ่ะก็เลยว่าจะแวะเข้าไปดูจันว่าทำงานเสร็จหรือยัง นับว่ายังโชคดีนะ
เจ็บหรือเปล่า ไปให้หมอดูหน่อยดีไหม
แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ไกลหัวใจ
หมอบอกว่ายังไงบ้างจ๊ะ
ก็หมอทำแผลให้แล้วครับให้ยามากินแล้วก็อย่างอื่นไม่มีอะไรมากครับ
ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ เดี๋ยวยิ่งไปส่งนะ
ยิ่ง จันขอบคุณยิ่งมากนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ยิ่งอะไม่รู้ว่าป่านนี้พวกเราจะเป็นยังไงบ้าง
ไอ้พวกนั้นทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ ก็แค่มีคนมาช่วยก็ทำปอดแหกซะละ ก็แค่จัดการไอ้คนมาช่วยซะอีกคนนึง เฮ้ย เจ็บใจจริงๆเลยกว่าจะหาโอกาสได้
ใจเย็นๆนะโมโหไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
นี่จะเอาไงต่อ
เราต้องวางแผนใหม่กันละ
จะทำอะไรอ่ะ ก็หาคนที่มีฝีมือหน่อยก็แล้วกัน จ่ายเท่าไหร่ ฉันก็ยอม
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป